เงินร้อยแปดบาทแค่นั้นเองฮะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวแก้ได้ร้อยแปดคำว่าเงินร้อยแปดบาทแก้ร้อยแปด
อืม อ๋อเป็นเคล็ดเป็นเคล็ดอ่า
แล้วก็ไอ้ ไอ้ไอ้ เบี้ยแก้แก้ได้สารพัด
อืม
การที่จะมาอาบน้ำมนต์ของอาจารย์เณรแอนะครับนะฮะก็ต้องมี เงินร้อยแปดบาทครับเงินร้อยแปดบาทมาใส่กับไอ้ไอ้ไอ้ขันน้ำมนต์ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีผลไม้เก้าอย่าง
อืม
นะฮะ อย่างละเล็กละน้อยก็ได้
อืม
นะฮะแล้วก็ มีใบเงินใบทองใบหนาดใบ ใบนาค
อืม
นะใบมะยมใบคูณ
อืม
นะใส่ใบไม้มงคลนะครับแล้วก็ใบ ใบใบขนุน
อืม
นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีไอ้ส้มปอย
อืม
มีไผ่มีขมิ้นใส่
อืม
น้ำมนต์
อืม
บริกรรมคาถาน้ำมนต์ไว้ชั่วโมงไอ้ชั่วโมงนึงประมาณสวดชั่วโมงนึงแล้วก็ไอ้ใช้ตะกรุดมหาระงับใส่น้ำมนต์
อืม
แล้วก็เบี้ยแก้ใส่น้ำมนต์ไว้แล้วก็น้ำมนต์นั้นไปอาบใส่ใบส้มปล่อยใส่แล้วก็ไอ้ใบเงินใบทองใบใบนาคใส่น้ำมนต์
อืม อืม
แล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องความรักก็ต้องใช้ใบลักซ้อนเขียนชื่อผัวเขียนชื่อเมียใส่
อืม
นะฮะแล้วก็ แล้วถ้ามีหรือใช้ใบพลูเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดใส่แล้วก็เอานั่นมาเอามาเหยียบนะฮะเหยียบไว้แล้วก็เราก็อาบน้ำมนต์ให้นะฮะเลี้ยวอาบเมียถึงผัวอาบผัวถึงเมียจะโดนกระเท่าโดนเข้าโดนของโดนเสน่ห์เร่กลมนต์ขังมนต์ดำแก้ไขได้หมดนะครับ
อืม อาบน้ำมนต์เดี๋ยวเราถามว่าอาบน้ำมนต์นี่อาบเพื่ออะไรครับ
มันอยู่ที่คุณนะฮะมาอาบเพื่ออะไรเรื่องคดีความหรือต้องการขายที่ขายทางต้องการให้ผัวรักผัวหลงให้กลับคืนมา
อืม อืม อืม
หรืออาบเมียถึงผัวอาบผัวถึงเมียอาบเพื่อเป็นมงคลว่าคุณมีปัญหาอะไรอ่ะผมใช้น้ำมนต์อาบน้ำมนต์ให้
น้ำมนต์สมมุติว่าปัญหาแต่ละอย่างน้ำมนต์ตัวเดียวกันไหม
มันเนี่ยน้ำมนต์ตัวเดียวเนี่ยว่าณพลิกแผ่นดินเลยครับแล้วอาบน้ำมนต์แล้วก็อยู่ที่การอธิษฐานเขียนชื่อในใส่ในเวภูไว้
อืม อืม อืม
นะฮะบางคนเนี่ยใบพลู
อืม
และอาบ
แล้วอย่างที่บอกอาจารย์บอกว่าของที่ให้ต้องเตรียมมาถ้าเขาจะไปหาเนี่ยหรือว่าที่นี่มี
ให้เขาซื้อมาเองก็ได้ผลไม้แล้วก็ของที่นี่
ไอใบพวกใบต่างๆมีไหม
ใบนี้ผมเก็บมี
อ๋อ
ปลูกไว้หมดครับใบไม้มงคลนะครับใบไม้ไว้สำหรับไว้ทำพิธีกรรมเลยครับ
อืมเพราะงั้นก็คือหาแต่ผลไม้มาอย่างเดียว
ใบลักซ้อนใบใบอะไรเนี่ย ผลไม้มาอย่างเดียวครับเงินร้อยแปดบาทแค่นั้นเองฮะ
อ่า อ่า อ่า
เดี๋ยวแก้ได้ร้อยแปดคำว่าเงินร้อยแปดบาทแก้ร้อยแปด
อืม อ๋อเป็นเคล็ดเป็นเคล็ดอ่า
แล้วก็ไอ้ ไอ้ไอ้ เบี้ยแก้แก้ได้สารพัด
อืม อืม
เนี่ยมีเรื่องมีราวขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่า ปลูกตรงโมไม่แดงเปิดฝากระทิงแดงไม่มีโชคลาภมาอาบน้ำมนต์เณรแอไปแล้วจะประสบความสำเร็จ
อืม อืม
นะฮะเรื่องการงานเรื่องการเงิน
อืม
เรื่องหน้าที่การยศถาบรรดาศักดิ์
อืม
แล้วแต่เขามีปัญหาอะไรก็อาบน้ำมนต์ให้ปรากฏว่าดีขึ้นน่ะทุกรายถูกเข้าถูกของถูกกระทำย่ำยีถูกคุณผีคุณคนคุณจะบกร้อยแปดประการจะถูกของตาฝัง
อืม
ของต่ำฝังหุ่นฝังลูกฝังรอยอาบน้ำมนต์ให้ก็หายนะฮะ
อืม
บางทีเอาผัวมาอาบไม่ได้เมียมาให้เอาอาบเมียถึงผัวอาบผัวถึงเมีย
อืม ได้เหมือนกัน
นะได้
อ่า
ต้องเขียนชื่อทั้งผัวทั้งเมียเหยียบไว้
อืม
มีวิธีการเคล็ดลับการอาบน้ำมนต์
อืมแล้วสมมุติว่ามา
ไม่ใช่ บริกรรมน้ำมนต์ต้องชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
อืม อืม แล้วสมมุติว่าอาบน้ำมนต์เสร็จแล้วแบบให้อาจารย์แบบทำน้ำมนต์ไปอาบที่บ้านได้ไหม
ได้ก็น้ำมนต์ก็ไปอาบที่บ้านไม่บดอกดาวลงดาวเรียงใส่ไว้ไว้ด้วยดอกไม้ดอกไอ้ดอกบัว
อ๋ อ อืมไปผสมน้ำอาบอ่า อ่า อ่า
ใส่น้ำมนต์เพื่ออาบเพื่อเป็นมงคลในตัวเอง
อืม อืม
นะฮะ
อ
ไม้กืรูดใส่ด้วยใบไอ้ใบมะกรูดใส่ทั้งลูกพามะกรูดใส่น้ำมนต์ก็เป็นอาบน้ำมนต์นะว่าคาถาอาคมอีกนาน
ม อืม อืม อันนี้เราทำตามตำราที่เรามีอยู่ใช่ไหม
ตามลำลำตำราเลยครับไม่ใช่นอกลู่ทางไม่ใช่ตักน้ำไม่ใช่หยดหยดเทียนที่เฉยเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะมีสูตรหมดฮะเหมือนแกงแหละครับ
อ่า อืม อืม
เหมือนแกงสมมติว่าแกงปลาเอาปลามาต้มใส่น้ำเฉยๆกินได้ไงกินไม่ต้องใส่พริกใส่หอมใส่กระเทียมใส่นะไอ้ผงชูรสใส่ไอ้
อืม
มะนาวมะนาวใส่มันจะมีรสเข้าไปอีกเรียกเหมือนรสดี
อืม อืม
กินดีสีดีคุณภาพดีสะอาดเป็นยานการใหญ่บริการเป็นกันเอง
อืม อืม อา
นะฮะก็ดี่นะครับอาบน้ำมนต์น้ำพุทธมนต์โอสถ
อ่า โอเค โอเค ใครอยากมาอาบน้ำมนต์ก็มาหาเณรแอได้เลย เขามีแบบว่าตำลงตำราของจริง